โอเคค่ะ ยังอยู่ที่วิชา Earth Science นะคะ ก็คือ เป็นข้อ 75 วิชา PAT 2 เดือนตุลา53 นะคะ โอเค โจทย์ข้อนี้เป็น Earth Science ที่เป็นดาราศาสตร์เนาะ เป็นส่วนของดาราศาสตร์ ก็คือเขาถามว่าวัตถุใดต่อไปนี้ เคลื่อนที่หรือปรากฏให้เห็นบนแนวสุริยวิถีกอไก่ ดวงจันทร์ ขอไข่ ดาวอังคาร คอควาย กระจุกดาวลูกไก่ งองู กลุ่มดาวหมีใหญ่ จอจาน กลุ่มดาวสิงโตชอช้าง กลุ่มดาวสุนัขใหญ่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวโดยเฉพาะเลย ดังนั้นใครที่ชอบดูดาวก็จะแบบยิ้มออกทำข้อนี้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยรู้จักดวงดาวมาก่อน ก็จะแบบงงๆนิดนึง จะงงตั้งแต่ว่าเฮ้ยเส้นสุริยวิถีคืออะไรแล้วใช่ไหม แล้วก็ยังมีกระจุกดาวแปลกๆที่เราไม่รู้ว่าถ้าเราไม่รู้เส้นสุริยวิถีเราก็จะไม่รู้ว่ากลุ่มดาวพวกนี้มันอยู่บนเส้นสุริยวิถีหรือเปล่านะ อะไรแบบเนี้ย ทีนี้โจทย์เขาบอกงี้ แล้วเขาก็มีช้อยมาอีกใช่ปะก็คือ กำหนดว่ามีอะไรอยู่บนนี้บ้างอีก ดังนั้นน้องๆอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็ตอบไปเลยสมมติน้องรู้ว่าเอ้ยดวงจันทร์อยู่ในแนวสุริยวิถีชัวร์ตอบปุ๊บไม่ใช่ถูกปะ กอไก่อย่างนี้เดาผิดเลย แสดงว่าเราต้องมาดูช้อยแล้วก็มาดูอันนี้อีกทีหนึ่งถูกปะว่าไหนมันอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีบ้าง โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องมารู้จัก เขาเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้าก่อน ทรงกลมท้องฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า celestial sphere โอเค celestial แปลว่าเกี่ยวกับท้องฟ้านะคะ sphere ก็คือเป็นทรงกลมถูกปะอันนี้ก็คือทรงกลมท้องฟ้าเขาก็แปลตรงตัวเลยเนาะ ทรงกลมท้องฟ้าคืออะไร ทรงกลมท้องฟ้ามันเปรียบเสมือนแบบ เป็น ท้องฟ้าของเราอะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราอยู่บนโลกนี้ถูกไหมคะ เดี๋ยววาดใหญ่ๆดีกว่าเนาะโอเค นี่ สมมติว่าเราอยู่บนโลกนี้ อันนี้คือแกนโลก แกนโลกมันเอียงถูกปะ เอียงเท่าไหร่เอ่ย เอียงเท่ากับ 23.5 องศาใช่ไหมคะ ประมาณ 23.5 องศาเนาะ อันนี้เป็นขั้วเหนือ อันนี้เป็นขั้วใต้ ก็คือ North กับ South ทีนี้เส้นศูนย์สูตรโลกคือตรงไหน ตรงนี้ถูกปะ อันนี้คือเส้นศูนย์สูตรโลกก็จะอันนี้ 90 องศา ทีนี้ ฟึบ ถ้าสมมติว่าประเทศไทยเราอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรประมาณนิดนึงใช่ไหมประมาณตรงนี้นะ ตรงพี่ตรงนี้ นี่คือเส้นศูนย์สูตรของพี่ฟึบ จากนั้น เวลาเราอยู่บนโลกผิวโลกเนี้ยเราก็จะเห็นท้องฟ้าครอบตัวเราถูกปะคะ ฟึบเราก็จะเห็นท้องฟ้าครอบตัวเราแบบนี้ อันนี้ก็จะเห็นเป็นท้องฟ้า ตรงนี้คือเส้นอะไรเอ่ยเวลาพระอาทิตย์ตกก็จะเห็นเป็นเส้นขอบฟ้าใช่ปะ เวลาเดินทะเลอย่างเงี้ย เส้นขอบฟ้า ภาษาอังกฤษเราจะเรียกเส้นขอบฟ้าว่าอะไรเอ่ยเราจะเรียกว่า horizon เนาะ horizon H O R I Z O N ก็คือ horizon เส้นขอบฟ้า แล้วจะมีจุดจุดหนึ่ง จุดเหนือหัวเราเวลาเรามองขึ้นไป 90 องศา เราจะเรียกว่าจุด จอมฟ้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า zenith zenith ก็คือเป็นจุดยอดฟ้านะคะ เราก็คือเป็นจุดเหนือหัวเรา ทีนี้พอเรารู้ว่ามีเส้นขอบฟ้ามีจุดเหนือหัวเราแล้ว เราก็จะบอก เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทิศได้ถูกปะ ด้านนี้ของเราก็จะเป็นทิศเหนือถูกไหมคะ ก็คือด้านที่ไปทางขั้วโลกเหนือ อันนี้ก็เป็นทิศใต้อย่างเงี้ย ด้านทิศตะวันออกตกนี้ฟึบฟึบ อันนี้ก็เหมือนเป็นท้องฟ้าของเราที่เราเป็นคนสังเกตการณ์อยู่ที่ตำแหน่งใดๆบนโลกถูกปะ ทีนี้พี่จะลองวาด เมื่อให้เราเป็นจุดศูนย์กลางบ้างฟึบ สมมติให้พี่ตรงนี้ โอเค อันนี้คือเป็นตัวพี่ยืนอยู่เนาะ ปึ๊บ เป็นคนยืนอยู่ เราก็จะพบว่ามันจะมีท้องฟ้าที่ครอบเราอยู่ถูกปะคะ ไอ้ทรงกลมนี้แหละที่จะเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้า เป็นทรงกลมที่เราปรากฏ มองเห็น เสมือนว่าเรามองเห็นเป็นทรงกลมล้อมรอบเราอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ ทีนี้ ไอ้ทรงกลมท้องฟ้าเนี่ย เขาก็จะเปรียบเสมือนว่าเขาจะแปะดาวทุกดวงไว้บนทรงกลมท้องฟ้าของเราที่เราเห็นอย่างเงี้ย แบบเสมือนเป็นผ้าใบผืนใหญ่ๆที่ค้อมรอบเราอยู่ ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่นะ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายต่อการคิด อันนี้ก็จะเป็นทรงกลมท้องฟ้าถูกปะ อันนี้ก็คือจุดซีนิตถูกไหมคะ พี่จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ อันนี้ก็คือ horizon ใช่ปะ ทีนี้มันจะมีอีกสองเส้นที่เราต้องรู้จัก จากภาพนี้ ฟึบ ถามว่าเส้น celestial sphere ของเรา ฟึบ อย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ ถามว่าแกนโลกของเราที่เราเห็นก็คือตรงไหนคะ แกนโลกของเราที่เห็นเราจะลากขนานกับแกนโลกจริงเลยนะ ก็จะลากอย่างนี้ อย่างนี้ เราก็จะลากขนานกับเส้นโลกจริงอย่างนี้ เมื่อเราลากในนี้ เราก็จะได้ว่าเป็นแบบนี้ นี่ขั้วโลกเหนือ นี่ขั้วโลกใต้ถูกปะเปรียบเสมือนว่า เราลากขนานเส้นขั้วโลกจริงเป็นอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็จะเขียนอย่างนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นมุมตรงนี้ เราจะเรียกว่าเป็นมุมฟรี หรือว่ามุมละติจูด เราจะเรียกมุมตรงนี้ว่าเป็นมุมละติจูดปึ๊บ ถามว่า ฟึบ เส้นศูนย์สูตร ตรงนี้ เขาเรียกว่า equator ถูกปะ ดังนั้นเมื่อเราเอา equator มาผสมกับ ทรงกลมท้องฟ้า เราจะเรียก equator ตรงนี้ว่า celestial equator เราจะเรียกเส้นตรงนี้ว่า celestial equator ซึ่ง celestial equator ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเส้นศูนย์สูตรของโลกเนี่ยแหละ แต่มันขยายออกไปเป็นระยะไกลๆโพ้นไปถึงดวงดาวต่างๆ เปรียบเสมือนว่าไปถึงผ้าใบ ที่มันเป็นดวงดาวครอบคลุมโลกไว้ เราก็จะพบว่า celestial equator เนี่ยมันจะตั้งฉากกับแกนโลกถูกไหมคะ ดังนั้นพอเรามาวาดภาพนี้ เส้นศูนย์สูตรโลกคือเส้นนี้ ถูกไหม มันเป็นเสมือนเส้น ที่แบบว่าตั้งฉากกับแกนโลกอ่ะ อันนี้คือแกนโลกถูกไหม นี่ก็ตั้งฉากกับแกนโลกอย่างนี้ ตั้งฉากกับแกนโลกอย่างนี้เนาะ ก็เป็นระนาบวงกลม ที่ตั้งฉากกับ แกนโลก ฟึบ อันนี้ก็คือ celestial equator หรือเส้น ศูนย์สูตร ท้องฟ้า อันนี้ก็เรียกว่า celestial equator หรือเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า ทีนี้โจทย์เขาพูดถึงเส้นสุริยวิถีใช่ไหมคะ เมื่อน้องรู้ทรงกลมท้องฟ้าอย่างนี้แล้ว ฟึบ เราต้องมารู้จักเส้นสุริยวิถี เส้นสุริยวิถี อันนี้พักเรื่องทรงกลมท้องฟ้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะเอาเส้นสุริยวิถีมาใส่ในทรงกลมท้องฟ้า คำว่า เส้น สุริย วิถี เส้นสุริยวิถีหรือว่าเราเรียกว่า eclipse หรือว่าเส้น eclipse Ecliptic เนาะโอเคเอามา เส้น ecliptic ก็คือเป็นเส้นสุริยวิถีภาษาอังกฤษคือ ecliptic คำว่า eclipse ที่พี่เขียนไปตอนแรกอะ่ะมันคือแปลว่าสุริยคราสก็คือพวกอะไรอะ ดวงจันทร์ บังดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเรียกว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือว่า เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าไงนะ ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์อ่ะ สุริยคราสเนี่ยแหละ eclipse ก็คือเป็นพวกดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เกิดมืดท้องฟ้ามืดไปหมดอะไรเงี้ยจะเรียกว่า eclipse ทีนี้เส้นสุริยวิถีก็คือเราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า ecliptic โอเคเส้นสุริยวิถีคืออะไรตามชื่อที่มันบอกก็บอกอยู่แล้วใช่ว่าสุริยะคำว่าสุริยะ สุริยะแปลว่าอะไรคะสุริยะแปลว่าพระอาทิตย์ถูกไหม วิถีอ่ะวิถีก็คือผ่านถูกป่ะ หรือว่าเส้นทางถูกไหมคะ ก็คือเป็นเส้นทางที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่าน ถามว่าจริงๆดวงอาทิตย์เคลื่อนไหม ก็ต้องตอบว่าความจริงแล้วดวงอาทิตย์มันไม่ได้เคลื่อนที่ถูกปะแต่ว่าเป็นโลกเท่านั้นเองที่มันหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เราเห็นอยู่บนโลกเปรียบเสมือนว่าดวงอาทิตย์มันเคลื่อนที่เพราะเราอ่ะชอบเอาตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางถูกปะเพื่อให้คิดง่ายถูกไหม อุ้ยมันไม่มีสระอีเนาะโอเคพระอาทิตย์ตอยอกรันฟึบ ก็คือเป็นเส้นที่เปรียบเสมือนว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านละกัน เสมือน พี่จะให้สัญลักษณ์นี้ ฟึบวงกลมแล้วมีจุดตรงกลางคือสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์นะคะเสมือนพระอาทิตย์ เคลื่อนผ่าน สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์สากลเลยนะของการเขียนแทนดวงอาทิตย์ฟึบ อันนี้ก็จะเขียนว่า sun ฟึบถ้าเกิดเราจะแทนคำว่าโลกเราก็จะใช้ตัวนี้ อาจจะเห็นในพวกแผนที่ดาวกรีกอะไรเงี้ย อันนี้คนกรีกเป็นคนตั้งสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็หมายถึง sun ไอ้กลมๆแล้วมีกากบาทก็หมายถึงโลกหรือว่า Earth นั่นเอง โอเค ทีนี้เส้นสุริยวิถีก็คือเส้นที่เสมือนว่าดวงอาทิตย์มันเคลื่อนผ่าน ถามว่า ดังนั้นอะไรที่มันดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านบ้างคือเราลองมาดูรูปนี้ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ รูปนี้ ฟึบ อันนี้คือโลกใช่ไหม อันนี้คือดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ อันนี้มันอาจจะจางไปนิดนึง ก็คือไอ้พวกนี้มันเป็นพวกกลุ่มดาวอะ ต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า โอเค ก็จะมีพวกกลุ่มดาวจักรราศีถูกปะ กลุ่มดาวจักรราศีคือมันจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนถูกไหมคะ ก็คือนั่นหมายความว่าคือโลกเรามันเคลื่อนผ่านพวกกลุ่มดาวต่างๆนี้นะเท่านั้นเอง แล้วมันก็ทำให้แบบว่า ตอนกลางคืนเราเห็นกลุ่มดาวนี้ ถูกปะ กลุ่มดาวนี้มันก็อยู่ในจักรเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในกาแล็กซี่ของเราอย่างนี้แล้วแหละ ทีนี้พอโลกเราเคลื่อนผ่านทำให้ตำแหน่งต่างๆบนท้องฟ้ามันเปลี่ยนแปลงไปถูกปะ ทีนี้ในแนวสุริยวิถีก็คือแนวที่เป็นระนาบของการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นกลุ่มดาวอะไรบ้างที่มันอยู่ในแนวตามแนวนี้ ก็คือเป็นระนาบที่โลกเคลื่อนที่ผ่านดวงอาทิตย์ถูกปะก็คือเป็นระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ จะทำให้เสมือนว่าเป็นเส้นสุริยวิถีก็คือดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านโลก เหมือนการที่โลกเราหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เปรียบเสมือนว่าดวงอาทิตย์อ่ะมันพอมาอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านกลุ่มดาวนี้ถูกปะก็คือกลุ่มดาวคนคู่ ถ้าอยู่ที่ตำแหน่งมิถุนายน เดือนมิถุนาจะเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านกลุ่มดาวคนคู่ถูกปะ เมื่อเราผ่านไปฟึบมาเดือนกรกฎาคมผ่านไป30วัน ตรงนี้คือ30วันเนาะ ผ่านไป30วันก็เป็นเดือนกรกฎาถูกปะกคคือกรกฎาคม เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่าน กลุ่มดาวปู นี่กลุ่มดาวปู กลุ่มดาวปูเนาะ ก็จะเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านไปอีกกลุ่มดาวหนึ่งฟึบดังนั้นกลุ่มดาวที่มันอยู่ในระนาบการเคลื่อนที่การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์อย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในแนวเส้นสุริยวิถี แล้วเราก็จะเรียกกลุ่มดาวพวกนี้ว่ากลุ่มดาวจักรราศี โอเค พี่ไม่แน่ใจมีเลือกกี่ตัวนะ ภาษาอังกฤษคือ Zodiac ZODIAC เนาะ Zodiac คือหรือจักรราศีก็จะเป็นกลุ่มดาวที่ดวงอาทิตย์มันเคลื่อนผ่านนั่นเอง ก็คืออยู่ในแนวเส้นสุริยวิถี ถามว่า จริงๆแล้วเนี่ย กลุ่มดาวจักรราศีอะ ถามว่าจักรราศีจริงๆแล้วมันมีกี่อันคะ มี12จักรราศีถูกไหม ก็คือเป็นไปตามเดือนใช่ไหมคะ12เดือนถูกปะ แต่จริงๆแล้วมันมีกลุ่มดาวที่อยู่ในแนวเส้นจักรราศีเนี้ยทั้งหมดกี่กลุ่มดาวรู้ไหมเอ่ย มันมีทั้งหมด13กลุ่มดาว อันนี้พี่แถมให้เฉยๆนะ คือความจริงแล้วมันมี13กลุ่มที่มันอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีเนี่ย อีกกลุ่มดาวหนึ่งอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเกี่ยวเป็นสมมติว่าเส้นสุริยวิถีเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ มันเกี่ยวมาเป็นติ่งแบบเนี้ยเขาก็เลยไม่นับ มันเป็นกลุ่มดาวที่เกี่ยวมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่นับว่ามันเป็น1ใน12จักรราศี เขาก็เลยบอกว่า อีกกลุ่มดาวหนึ่งมันคือกลุ่มดาวคน แบกงู คือกลุ่มดาวคนแบกงู กลุ่มดาวที่จากราศีที่เราคุ้นๆกันก็ตามราศีของพวกเราใช่ไหมคะ ก็คือมันเริ่มด้วยที่กลุ่มดาว เดือนมกราใช่ป่ะ ก็คือกลุ่มดาวแพะทะเล หรือว่าราศีมกรถูกป่ะ จากนั้นก็คือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำคือราศีกุมคนแบกหม้อน้ำอาจจะมองไม่ชัด นี่ก็เป็นรูปร่างเขาก็จินตนาการเป็นคนแบกหม้อน้ำนะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจินตนาการยังไง อันนี้คือแพะทะเล เหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะ ป่ะอันนี้คือแพะทะเลเนาะ ต่อไปเดือนที่3คือเดือนมีนา คือกลุ่มดาวปลา มันเป็นกลุ่มดาวปลาคู่ เขาเปรียบเสมือนว่าอันนี้เป็นปลา อย่างนี้ ปลาสองตัวอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเหมือนเนาะ <laughs> จากนั้นพอหลังจาก กลุ่มดาวปลาแล้วก็จะเป็นกลุ่มดาวแกะ ลองดูรูปร่างของกลุ่มดาวแกะสิ มันเป็นเส้นแบบเนี้ย เขาก็จินตนาการเป็นแกะ จากนั้นพอเดือนพฤษภก็คือพฤษภาใช่ป่ะก็เป็นกลุ่มดาวพฤษภหรือว่ากลุ่มดาววัว นี่เขาก็เป็นเขาวัวสองข้าง มีหน้าวัวนี่อะไรเงี้ย แล้วก็ต่อไปเป็นกลุ่มดาวคนคู่ ก็คือเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ แล้วก็กลุ่มดาวปู ฟึบแล้วก็กลุ่มดาวสิงโต ก็คือเป็นรูปสิงโตเนาะ แล้วก็กลุ่มดาวหญิงสาว กลุ่มดาวตาช่างก็คือกลุ่มดาวตอนเดือนตุลาใช่ไหมกลุ่มดาวแมงป่องคือพฤศจิกา แล้วก็กลุ่มดาวคนยิงธนู แล้วจะมีกลุ่มดาวกลุ่มดาวหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มดาวแพะเขาเรียกว่ากลุ่มดาว คน แบก เป็นราศีที่13แต่เขาไม่นับ ก็จะเป็นอีกกลุ่มดาวหนึ่งที่อยู่ในแนวเส้นสุริยวิถี ดังนั้นน้องๆรู้แล้วใช่ไหมว่าเส้นสุริยวิถีคืออะไร เส้นสุริยวิถีก็คือแนวที่ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกปะเป็นระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะต่างกับอันนี้คือฟึบอันนี้คือระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์คืออย่างนี้ถูกไหมคะก็คือระนาบนี้ถูกปะ มันจะต่างกับระนาบฟึบ ระนาบของโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เขาเรียกหมุนรอบตัวเองใช่ปะก็คือมันจะต้องตั้งฉากกับแกนโลก แกนโลกมันเอียง 23.5 องศาถูกปะ อันนี้คือ 23.5 มันเอียงถูกไหมคะ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะเอียงต่างกับแกนโลก เขาเรียกว่าแกนเส้นศูนย์สูตรโลก 23.5 องศาเหมือนกันฟึบ ดังนั้นพอเรามาเขียนใน เส้นท้องฟ้าอย่างนี้ ฟึบอยู่ไหนนะเนี่ย นี่แนวนี้ อันนี้คือ celestial equator ถูกปะ ดังนั้นเวลาโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์มันโคจรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ก็คือโคจรไปทั้งโลกอย่างนี้หมุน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 อย่างนี้ไปเลย ดังนั้น ระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ก็จะเป็นระนาบนี้ ดังนั้นตรงนี้ 23.5 องศา อันนี้คือมุมฉากถูกปะ อันนี้ก็เป็นมุมฉากถูกปะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 23.5 องศาลบ 90 องศาถูกปะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เท่ากัน ตรงนี้ก็คือมุม 23.5 องศา ดังนั้นเส้นสุริยวิถีอะระนาบสุริยวิถีอะมันจะ ต่างกับระนาบ celestial equator อยู่ 23.5 องศา เมื่อเรามาเขียนใน ทรงกลมท้องฟ้าของเราฟืบ นี่เป็น celestial equator ใช่ป่ะเส้นสีเขียว นี้พี่จะแทนเส้นสุริยวิถีด้วยเส้นสีแดง ฟึบ นี้ เส้นมันอาจจะดูยุ่งๆนิดนึงนะคะ อันนี้ฟึบอันนี้ก็คือเส้น ecliptic นี่คือเส้น ecliptic ก็คือเส้นสุริยวิถี ก็จะต่างกับ celestial equator อยู่ 23.5 องศาถูกปะ มันก็จะเป็นระนาบแผ่นวงกลมที่มันตัดกันแบบเนี้ย ฮะแล้วมันเอียงต่างกัน 23.5 องศาอย่างนี้ฟึบ อันนี้ก็คือเป็นแนวเส้นสุริยวิถีที่เราเห็นบนทรงกลมท้องฟ้านะคะ ดังนั้นลองมาดูโจทย์เขาบอกว่า วัตถุต่อไปนี้ เคลื่อนที่หรือปรากฏให้เห็นบนแนวเส้นสุริยวิถี ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ากลุ่มดาวจักรราศีต้องเคลื่อนอยู่บนเส้นสุริยวิถีถูกป่ะดังนั้นถามว่ากลุ่มดาวสิงโตเป็นจักรราศีถูกไหมคะถูกใช่ไหมโอเคดังนั้นกลุ่มดาวสิงโตใช่ ถามว่ากลุ่มดาวอื่นๆใช่ไหม ไม่ใช่ถูกป่ะไม่ได้อยู่ในจักรราศีใช่ไหมดังนั้นดาวเหนือไม่ใช่ กลุ่มดาว สุนัขใหญ่ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ถูกปะ กลุ่มดาวหมีใหญ่ก็ไม่ใช่ถูกปะคะทีนี้กระจุกดาวลูกไก่มันไม่ได้บอกเป็นกลุ่มดาวถูกปะทีนี้ถามว่ากระจุกดาวลูกไก่น้องต้องรู้อีกว่ากระจุกดาวลูกไก่อยู่ตรงไหน กระจุกดาวลูกไก่เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มดาว กระจุกดาวลูกไก่มันอยู่ในกลุ่มดาววัว ฟึบ น้องเคยได้ยินนิทานเกี่ยวกับเรื่องกระจุกดาวลูกไก่ปะคะที่มันมี7ดวงอะที่บอกว่าเนี่ยก็คือจะมีนิทานว่า ของคนไทยเนาะเขาก็บอกว่า มีชาวนาคนนึงเขาเลี้ยงไก่อยู่แล้วก็มีแม่ไก่ ฟึบ ทีนี้เขาต้องการจะ ทำไก่ถวายพระ ทีนี้ ไก่ตัวเนี้ยแม่ไก่ตัวเนี้ยก็มีลูกไก่อยู่7ตัว เขาก็พอรู้ว่าได้ยินมาว่าเขาชาวนาเนี่ยจะจับไก่เพื่อทำเป็นของถวายพระ กลุ่มดาวลูกไก่ทั้ง7ก็ยอมตายแทนแม่คือกระโดดเข้ากองไฟแทนปึ๊บ ทำให้เหมือนเป็นการเสียสละเขาก็เลย เอาลูกไก่ทั้ง7ตัวเนี่ยไปแปะไว้บนท้องฟ้าอยู่ในกลุ่มดาวตาวัว ก็เป็นกระจุกดาวอันนึงที่สวยมากเลยนะถ้าเกิดน้องลองส่องกล้อง ลองเอาได้มีโอกาสส่องกล้องดูดาวไปที่กลุ่มดาวตาวัวฟึบ มันอยู่แถวๆกลุ่มดาวตาวัวเขาเรียกว่าอยู่แถวๆดาวตาวัว มันอยู่ในกลุ่มดาววัว เราเรียกกระจุกดาวนี้ว่ากระจุกดาวลูกไก่ ทีนี้ถามว่ากลุ่มดาววัวอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีไหมคะ กลุ่มดาววัวเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในจักรราศีถูกปะดังนั้นกลุ่มดาวลูกไก่ก็ยังอยู่ในแนวสุริยวิถี กระจุกดาวลูกไก่อยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีดังนั้น ข้อชอชิงกับคอควายถูกต้องถูกปะดังนั้นจอจานขอไข่งองูผิดแล้ว ทีนี้พอเรารู้อย่างนี้เราก็มาตัดไปตัดช้อยถามว่า ตอนนี้อะไรอยู่ใน เส้นสุริยวิถีบ้างก็คือชอชิง ชอชิงคือกลุ่มดาวสิงโต แล้วก็คอควายคือกระจุกดาว ลูกไก่ ถามว่าอันไหนมีชอชิงกับคอควายบ้างเอ่ยชอชิงคอควายชอชิงคอควายถูกปะ ที่เหลือไม่มีถูกไหมคะดังนั้น2ข้อนี้ผิดเราก็ตัดช้อยอย่างนี้ก่อนเนาะโอเคดังนั้นข้อ1กับข้อ4จะเป็น1ในคำตอบที่ถูกต้องถามว่า1กับ4ต่างกันที่อะไรต่างที่กอไก่ขอไข่ใช่ปะกับงองูจอจาน เรามาดูช้อยฟึบงองูกับจอจานเป็นดาวเหนือกับกลุ่มดาวหมีใหญ่ซึ่งเราตัดไปแล้วว่ามันไม่ถูกต้องแน่ๆถูกไหม ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1ฟึบกอไก่ขอไข่ทีนี้เรามาดูว่าทำไมกอไก่กับขอไข่ถึงถูกต้องเขาบอกว่าดวงจันทร์กับดาวอังคารเนี่ยมันอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีด้วย ทีนี้ลองมาดูภาพ ฟึบภาพนี้ พี่บอกไปแล้วว่าการที่เส้นสุริยวิถีมันก็คือการที่เป็นระนาบของการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกไหม ดังนั้นเวลาระบบสุริยะ ถามว่าระบบสุริยะเนี่ย โลกระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์กับระนาบที่ดาวเคราะห์อื่นๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ มันคือระนาบที่ใกล้เคียงกันถูกไหมคะปึ๊บเห็นปะมันเป็นระนาบเดียวกันอย่างเงี้ยคือเป็นแผ่นจานหนึ่งดังนั้นระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ย่อมใกล้เคียงกับระนาบที่ดาวเคราะห์ต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมดังนั้นดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยฟืบไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดวงอาทิตย์ ดาวเสาร์ ดวงอาทิตย์มันอยู่ในแนวสุริยวิถีแน่ๆอยู่แล้วถูกปะ ดาวเสาร์ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวอังคาร ก็ย่อมอยู่ในแนวสุริยวิถีด้วย ดังนั้น อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในแนวสุริยวิถีก็คือดาวเคราะห์ หนึ่งคือจักรราศีถูกไหม สองก็คือดาวเคราะห์ค่ะ ดาวเคราะห์เนี่ยก็จะอยู่ในแนวเนื่องจากมันเป็นระนาบเดียวกันใช่ปะ ระนาบการโคจรใกล้เคียงกัน ดังนั้นระนาบการโคจรเนี่ยใกล้เคียงกันดังนั้นดาวเคราะห์ก็จะอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีด้วย อีกอันคือมันมาจากดาวเคราะห์นี่แหละก็คือเป็นพวก ดาวบริวาร ก็เป็นดาวบริวารพวกดวงจันทร์อย่างเงี้ย ดวงจันทร์ของโลกเราก็จะอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีด้วยถูกปะ ก็คือมันก็โคจรใกล้ๆกับแนวสุริยวิถีดังนั้น สิ่งที่อยู่ในแนวสุริยวิถีก็จะมี พวกจักรราศีคือกลุ่มดาวจักรราศีต่างๆ12เดือนนั้น แล้วก็พวกดาวที่มันอยู่ในจักรราศีถูกไหมแล้วก็ดาวเคราะห์ก็คือเป็นพวกดาวเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยก็ใช่ด้วยนะ ดาวเคราะห์น้อย ดาวบริวารต่างๆพวกดวงจันทร์อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในแนวเส้นสุริยวิถีโอเคดังนั้นสำหรับคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้คือเขาบอกว่าวัตถุใดปรากฏให้เห็นในแนวสุริยวิถีดังนั้นจึงตอบว่าเป็นมีดวงจันทร์ก็ใช่ถูกปะคะดาวอังคารก็เป็นดาวเคราะห์ถูกไหม กระจุกดาวลูกไก่อยู่ในกลุ่มดาววัวซึ่งมันอยู่ในจักรราศีถูกปะดังนั้นกลุ่มดาวลูกไก่ก็ใช่กระจุกดาวกลุ่มดาวสิงโตก็เป็นหนึ่งในจักรราศีดังนั้นคำตอบก็คือกอไก่ขอไข่คอควายชอชิง คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1ค่ะฟึบ โอเคสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คืออะไรเส้นสุริยวิถีก็คือเส้นที่เสมือนดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านถูกปะก็คือแนวที่ระนาบที่โลกโคจรนั่นเอง ซึ่งจะมี เขาเรียกว่าจะมีสิ่งที่อยู่ในแนวสุริยวิถีก็ได้แก่1คือกลุ่มดาวจักรราศี2ก็คือดาวเคราะห์ถูกปะแล้วก็บริวารของดาวเคราะห์ต่างๆก็จะอยู่ในแนวจักรราศี โอเคค่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ1ก็คือมี ตอบข้อ1ก็คือมีดวงจันทร์ดาวอังคาร กระจุกดาวลูกไก่แล้วก็กลุ่มดาวสิงโตโอเคนะโอเคข้อนี้ตอบข้อ1ค่ะ